สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับทักทายกันในรอบดึกรูปแบบของพอดแคสต์เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็คลิปที่สองแล้วนะฮะที่มาเจอกับเพื่อนๆนะครับ ก็ตามสัญญานะครับที่เคยรับปากกันเอาไว้ว่าจะสรุปเรื่องราวของ Marc Márquez ให้ฟังกันสักหน่อยซึ่งก็มั่นใจนะครับว่ายังคงมีหลายๆคนนั้นเฝ้าตามติดนะครับอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้หลังจากที่นะครับเขาก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันอย่างกระทันหันในสนามที่ผ่านมานะครับที่อาร์เซนเนเธอร์แลนด์หลังจากที่ตั้งใจนะครับที่จะลงแข่งขันในรอบ sprint ก็แบบฝืนๆนะฮะ สุดท้ายนะครับในรอบ main race วันอาทิตย์ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับบอกว่ามีอาการเจ็บที่ซี่โครงว่าอย่างนั้นก็ผลมาจากการที่ไปล้ม high side ตั้งแต่สนามก่อนหน้านู้นนะครับที่เยอรมันในซักเซนริงนั่นเองนะครับ <coughs> วันนี้มาร์กเองก็อยู่ในสถานการณ์ของคนที่จะต้องพักฟื้นนะครับบาดเจ็บนะครับไม่ต่างจากนักแข่งหลายๆคนในตอนนี้แหละฮะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่ามาร์กนั้นจะมีแผนหรือว่ามี ความคิดเห็นหรือว่ามีการอัปเดตอะไรกับแฟนๆกันบ้างนะครับ เมื่อพูดถึงนะครับว่าตอนนี้วิกฤตที่ Honda เผชิญอยู่เนี่ยนะครับมันก็ เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขาจะต้องท้าทายกับสถานการณ์ที่ยากจะคาดเดา สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Honda แน่นอนนะครับว่าแฟนๆคงจะต้องถอนหายใจกันยาวๆ ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางที่จะแก้ปัญหาได้เมื่อไหร่กันแน่มาร์คบอกว่าในวันอังคารเนี่ยนะครับที่มาดริดในสเปนบ้านเกิดเขานะผมก็เข้ารับการตรวจอย่างละเอียดหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บในแซ็กซันริงที่เยอรมัน แต่บางครั้งมันก็ยากจะเข้าใจนะว่าซี่โครงเนี่ยมันหักหรือไม่ เพราะว่ามาร์คมีอาการเจ็บตรงนั้นนะครับมาร์คบอกว่าคือในช่วงที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเจ็บเล็กน้อยละ แต่หลังจากการแข่งขันในรอบ sprint ที่นะครับอาร์เซนเนเธอร์แลนด์เนี่ย สถานการณ์มันก็กลับดูแย่ลงไปอีกเพราะว่าในช่วงเมื่อคืนประมาณสองทุ่มเนี่ยมันปวดขึ้นมากเลยล่ะผมก็นอนไม่หลับ ตอนเช้าผมก็เลยไปที่ ศูนย์การแพทย์ในสนามเพื่อที่จะบอกพวกเขาว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้ละ พวกเขาก็เลยทำการทดสอบนะครับทดสอบร่างกายเช็คอาการอย่างเงี้ยนะก็เห็นว่ามัน เกิดการแตกหักนะครับแต่มันก็เป็นรอยที่เล็กมากว่าอย่างนั้นนะครับเพียงไม่กี่มิลหรอก ตอนนี้อาจจะมีรอยร้าวออกมาตอนนี้ผมก็เลยมีเวลาที่จะต้องพักฟื้นร่างกายและก็สภาพจิตใจอีกเดือนครึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อถูก พูดถึงนะครับว่ามันยากแค่ไหนครับที่จะจบการแข่งขันรอบสุดท้ายใน ก่อนที่จะปิดครึ่งฤดูกาลนี้นะครับมาร์คบอกว่าที่แซ็กโซริงเนี่ยผมจบสุดสัปดาห์นี้ด้วยเรียกว่า <coughs> การมีคะแนนนะครับ แต่ในที่นี่เนี่ยนะก็คือเราสามารถที่จะอยู่แบบว่าห่างประมาณ ศูนย์จุดแปด เลยนะครับเมื่อเทียบกับหัวแถวเนี่ย ดังนั้นมันแต่มันก็ทำให้ผมเนี่ยมีความมั่นใจขึ้นว่าอย่างนั้น ทีนี้เมื่อถูกถามว่าแล้วมีคนบอกว่าคุณเนี่ยนะครับจะ ชิ่งหนี Honda หรือเปล่าในสิ้นปีนี้เนี่ยทั้งที่คุณเองก็มีสัญญาไปจนถึงปีหน้านะครับเป็นข่าวลือมาเนี่ย มาร์คก็บอกนะครับว่าเมื่อคุณพบกับ ชะตากรรมที่ตกต่ำเนี่ย คุณก็จะไม่คิดถึงอนาคต แต่ถ้าคุณคิดถึงในเรื่องของการสร้างตัวเองการเริ่มต้นใหม่เนี่ย ก็คือก็ไม่ต่างอะไรกับผมที่อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้นะครับกับ การที่ผมเป็นนักแข่งในอาชีพของผมเนี่ยแต่โชคดีนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตส่วนตัวของผมล่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ช่วยให้ผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อไปมีศรัทธาต่อไป พวกเขากำลังช่วยผมอยู่ ตอนนี้ผมก็ต้องผ่อนคลายเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ซิลเวอร์สโตนสนามต่อไปในอังกฤษ ด้วยความมุ่งมั่นเหมือนเดิมล่ะแต่อาจจะเป็นวิธีการที่แตกต่างออกไปว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เมื่อถูกถามว่าคุณช่วยช่วยอ บอกหน่อยนะฮะว่าการที่จะตัดสินใจว่าจะลงแข่งหรือไม่ลงแข่งเนี่ยนะครับ คือตัดสินใจยังไงนะครับรูปแบบว่ามันเกี่ยวกับทีมหรือว่าตัวคุณเองยังไง มาร์คก็บอกว่าผมเนี่ยถูกสอนมาเสมอละ ว่าอย่าตัดสินใจอะไรบางอย่างเมื่ออารมณ์ของคุณเนี่ยมันกำลังร้อนอยู่ ตอนนี้ผมต้องการพักผ่อน เพื่อที่จะไตร่ตรองแล้วก็คุยกับคนใกล้ตัวแล้วก็ค่อยกลับไปแข่งต่อ ก็แน่นอนว่าไม่ได้ตั้งเป้าหรอกว่าจะต้องขึ้นไปอยู่ในอันดับสูงสุด เพราะผมรู้ว่าเนี่ยผมเองก็ต้องแบบว่าพุ่งเข้าไปหากำแพงแน่ๆละ แต่ผมคือนักสู้แล้วก็ผมพร้อมจะผลักดันต่อไป ผมไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้ว่าในอนาคตเนี่ยผมก็ยังจะทุ่มสุดตัวละไม่ว่าจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ไม่ว่าจะอยู่ในทีมไหนไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไร แหมนะครับมาร์คทำไมตอบแบบ ยังไงให้ได้ลุ้นนะครับทุกคน <laughs> บอกว่า คือจะไม่จบที่ Honda หรือเปล่านะครับทำไมออกมาแบบนี้อานะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดมากอาทีนี้เมื่อถูกถามว่า Honda เนี่ยเหมือนจะ คลำหาหนทางในความมืดมิดเหลือเกินเนี่ยจริงหรือเปล่าแบบเป็นแบบนั้นไหม มาร์คก็บอกว่าผมก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าปิดบังความจริงได้หรอก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักแข่งหลายคนที่ผ่านเข้ามานะครับในทีมเราเนี่ยอย่างเปโดซ่าแล้วก็มาที่โรเรนโซแล้วก็มาที่น้องชายของผม คืออเล็กซ์มาเคสเนี่ยนะครับตอนนี้ซึ่งไปอยู่เกรซินี่แล้วเนี่ยหมายเลขเจ็ดสิบสามแล้วก็โปสปากาโรแล้วก็จวนเมียแต่ก็ไม่มีใครที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการแข่งขันแบบที่ต้องการเลย เราก็ต้องเข้าใจนะฮะว่ามันทำไมล่ะแล้วก็ มันก็อาจจะ เอ่อเป็นเพียงเรื่องเดียวแหละครับที่จะต้องรอนะครับหลังจากการทดสอบในช่วงฤดูหนาว ผมเองก็มีความรู้สึกที่ดีนะครับจากสภาพร่างกายของผม แต่ผมก็นะครับจะต้องแบบว่าปิดบังความจริงเอาไว้ว่า ผมเสี่ยงนะครับที่จะล้มอยู่หลายครั้งมากนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็แค่ต้องการที่จะพักผ่อน มาร์คก็คือมาร์ควันยังค่ำนะครับเขาอาจจะบอกว่าเขา รู้ว่าร่างกายมันเจ็บมันช้ำอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ในรอยยิ้มในการต่อสู้ในสิ่งที่เราคาดหวังว่าเขาน่าจะสุขุมรอบคอบเขาน่าจะไม่อยากจะเสี่ยงอะไรแต่ก็อย่างที่เขาบอกครับว่าบางทีเขาก็เลือกที่จะปิดบังเอาไว้คือใจมันอยากจะเสี่ยงอยู่ดีนะครับนั่นก็คือตัวเขา อ่ะทีนี้เมื่อถูกถามนะครับถูกคุยถึงเรื่องราวบอกว่าเนี่ยคุณจะเปลี่ยนนะครับสไตล์เปลี่ยนแนวทางในการขับในการแข่งขันที่สนามซิลเวอร์สโตนในสนามต่อไปหรือไม่ยังไง มาร์คก็เคลียร์ประเด็นนี้ว่าก็ในฐานะของการเป็นนักแข่งนะนะ ผมก็อยากจะทุ่มเทให้มันเต็มร้อยเสมอล่ะในสนามเนี่ย ผมมาที่นี่ในอาเซนก็ด้วยเช่นกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยก็ไม่มีนักแข่งของ Honda คนใดเลยนะครับที่ได้ มีผลการแข่งขันอย่างที่พวกเขาต้องการเลย เพราะว่าเราจะต้องเผชิญกับการแข่งขันในรูปแบบที่มันแตกต่างกันออกไป โดยก็ไม่ได้คิดว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะชนะการแข่งขันหรือว่าอยู่ในสิบอันดับแรกได้นะครับนั่นก็คือเป็นผลลัพธ์ที่โหดร้ายนะครับที่แฟนๆ Honda ก็ต้องทำใจและก็เข้าใจด้วยเนาะ ทีนี้เมื่อถูกถามถึงว่าแล้วผู้จัดการทีมนะครับอาร์เบโต พุอิกนะฮะก็คือเขาพูดเป็นในๆนะฮะว่าอาจจะมีการขาดการพูดคุยการสื่อสารกันนะครับระหว่างทีมงานในญี่ปุ่นกับในยุโรปเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงในเรื่องนี้ มาร์คก็บอกว่ามันก็เป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนแหละเรื่องนี้แหละเพราะว่าแต่ผมเองก็ไม่ได้กังวลนะในฐานะของของการเป็นนักแข่งเนี่ย ก็คือผมไปประชุมแล้วก็ผมก็ไปแสดงความคิดเห็นไปแล้วว่าเพื่อที่จะปรับปรุงโปรเจกต์ของเราเนี่ย เมื่อวานนี้ผมก็ใช้รถในแบบเดียวกับที่ ในปอร์ติเมาสนามแรก ซึ่งมันก็เป็น สิ่งที่นะครับรถที่พวกเขาเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับให้มาแต่มันก็ยังไม่ได้ผล แล้วก็ที่บอกว่า คนอื่นที่ตัดสินใจบางอย่างเนี่ยเอาจริงๆนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่บอกว่าคุณนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะจะจัดการอะไรมันเองนะครับ อืมทุกประเด็นนี้ผมก็รู้สึกว่างงๆเหมือนกันนะครับที่เขาบอกว่า ที่ถูกกล่าวว่าแล้วคนอื่นจะตัดสินใจบางอย่างแทนเนี่ยก็คือทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า เป็นสิ่งที่กระทำโดยตัวเราเองไปซะทั้งหมดนะครับ ถ้าความเข้าใจของผมผมว่าประเด็นนี้น่าจะหมายความว่า ก็คือ Honda เองเขาก็ยังคงอาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างในการทำงานอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้จะฟังนักแข่งทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ได้ฟังทีมงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจมาร์คนะครับที่เขาอาจจะตอบแบบกำกวมอย่างนี้นะก็คือเขาไม่สามารถที่จะบอกว่า พวกเขาฟังผมนะพวกเขายอมรับพวกเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือบอกว่าเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็คือมันมันคนอื่นเนี่ยอาจจะตัดสินใจได้นะครับแต่มันก็ทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่ามัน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 จะเกิดขึ้นด้วยด้วยนักแข่ง ด้วยตัวของนักแข่งเองอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นผมก็ยังมองนะครับว่าสิ่งที่อาร์เบโต พุอิกนะครับผู้จัดการทีมเนี่ยสื่อสารมาก่อนหน้านี้ว่ามันมีการสื่อสารบางอย่างนะครับที่ไม่เข้าใจกันนะครับ อาจจะแล้วระหว่างทีมงานยุโรปกับทีมงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาจะ รถเนี่ยจะถูกวิจัยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะถูกวิจัยมามาที่นู่น นะครับในส่วนของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี สองหนึ่งสาม ในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยจะมีวิศวกรนะครับหลักๆเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น พัฒนาแล้วก็ทำมันมันมามาจากที่นู่นเลยหลังจากนั้นก็ทีมงานทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมา support ในส่วนที่เหลืออยู่ มันก็ อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันก็จริงนะครับแต่ใดๆแล้วทุกคนก็ทราบดีใช่ไหมว่า ระบบการทำงานของคนญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าไม่ว่าจะเป็น Honda เนี่ยมันก็จะมีความเป็น ส่วนตัวนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่ทางคนญี่ปุ่นขนานแท้ดั้งเดิมเนี่ยเขายึดถือกันมานานเนี่ยก็ยังเป็นในแบบนั้นอยู่ดังนั้นนะครับมันก็เลยอาจจะมีช่องว่างนะครับว่ายุโรปอาจจะมองมุมนี้ ญี่ปุ่นอาจจะมองในแบบนี้อย่างเงี้ย นะครับน่าจะเป็นอะไรที่มันปีนเกลียวกันอยู่หรือว่ามันยังค้างค้างคาคากันอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับสเตฟานบาเดล test rider ของทีม Honda เนี่ยเคยตั้งข้อสังเกตว่าตามจริงแล้วการสื่อสารในเรื่องของภาษา ก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ถนัดไม่ไม่คล่องแคล่วเรื่องของภาษาอังกฤษเท่าไหร่ดังนั้นบาเดลมองว่าประเด็นตรงนี้นะครับเรื่องของความไม่เข้าใจกันเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของภาษาด้วย ในตอนนั้นผมก็มองว่าเป็นประเด็นที่มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะอย่างเงี้ยนะฮะ คือก็เข้าใจนะครับว่าลำพังเราจะสื่อสารกันพูดคุยทักทายกันแบบในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันทำได้ใช่ไหมแต่นะครับถ้าเราจะคุยกันในเรื่องของเครื่องยนต์กลไกเรื่องของวิศวกรรมเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของเนี่ยพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะฮะมันจะไม่มีความเข้าใจเรื่องในภาษาเนี่ยผมว่าโอ้โห มากนะครับถึงขั้นมากเลยนะฮะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่สเตฟานบาเดล test rider ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ประเด็นนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่นะครับที่ผมดูเนี่ยนะครับที่ผมดูความคิดเห็นของแฟนๆเอาแค่ในบ้านเรานะฮะ อย่างเนี้ยที่ติดตามกันมาเนี่ยมันก็จะมีมากมายหลายความคิดเห็นใช่ไหมที่บอกมาว่าแหม น่าจะเปลี่ยน test rider นั่นแหละตัวดีเลยสเตฟานบาเดลเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย อืมก็อย่าลืมนะครับว่าสเตฟานบาเดลก็คือเป็น test rider ที่อยู่อยู่มาตั้งแต่ยุคที่มาร์คเกรียงไกรมาร์คยุ่งรุ่งเรืองนะครับถ้าจะบอกว่าเขาไม่มีดีเลยมันมันก็พูดยากครับ หรือเราจะบอกว่าในตอนนั้นมาร์คอาจจะอยู่ในสภาพร่างกายที่โอเค ทีมอื่นอาจจะยังคงเหมือนเป็นยักษ์หลับครับยังไม่ตื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้การทำงานของ Honda เนี่ยดูเหมือนว่าหยิบจับอะไรแก้ไขปัญหาอะไรมันก็รวดเร็วทันใจดีเหลือเกินไม่เหมือนในตอนนี้หรือเปล่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปคู่ต่อสู้ นะครับแข็งแกร่งขึ้นไหมนะฮะทุกคนอ่านะครับก็คอยดูนะครับว่ามาร์คเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสไตล์การขับเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนไป ผมสังเกตเห็นนะครับว่าเขามีความนิ่งมากขึ้นนะทุกคนสังเกตเหมือนผมไหมครับในรอบฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งการล้มกันอะไรเงี้ยเขาก็จะชิวๆ คล้ายๆว่าเหมือนปลงคล้ายๆว่าเหมือนปล่อยวาง คล้ายๆว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปพักดีกว่าอาจจะเดือนครึ่งเนี่ยกลับมาในค่อยว่ากันตอนนี้ก็โยนให้กับทีมงานโยนให้กับวิศวกรของ เอส อาร์ ซี เนี่ยได้ทำงานได้อะไรกันไปก่อนส่วนตัวของเขาในฐานะนักแข่งเนี่ยก็จะต้องคอยดูนะครับเมื่อร่างกายพร้อมในซิลเวอร์สโตนถ้ามันจะเป็นไปแบบนั้นนะค่อยกลับมาค่อยมาลุยกันต่อ เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยซีเรียสก็อย่างที่เขาบอกไปครับว่าตอนอยู่เยอรมันเนี่ยเหมือนเขาซีเรียสเขากดดันตัวเองมากเกินไปก็เลยล้มแต่มาในที่นี้เขาจะผ่อนคลายให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่มาร์ค มาร์เกซสื่อสารกันออกมาครับอ่ะเดี๋ยวขอแจ้งข่าวเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ Honda ครับตอนนี้อาเล็กรินส์ครับหมายเลขสี่สิบสองของ แอล ซี อาร์ Honda ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เจ็บหนักจาก high side ที่มูเจโรในอิตาลีเนี่ยล้มจนจะต้องผ่าตัดขาถึงสองครั้งนะครับที่หน้าแข้งและก็ที่น่องเนี่ย รินส์ก็พักในโรงพยาบาลนะครับใช้ชีวิตในโรงพยาบาลกับทีมหมอทีมแพทย์อยู่ถึงสิบหกวันเต็มๆผ่าตัดไปสองครั้งครับวันนี้นะครับก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงย้อนหลังไปนะครับในเวลาในบ้านเราเนี่ยดังนั้นนะครับช่วงเวลาจากนี้ไปหนึ่งเดือนกว่าๆนี่นะครับจากการที่จะไปพักฟื้นที่บ้านเนี่ยอาเล็กรินจะไหวหรือเปล่าที่ซิลเวอร์สโตนในอังกฤษครับเชื่อว่าหลายคนคงจะจำ moment ในปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมครับที่เขาตอนที่ยังอยู่ซูซูกิแล้วก็ battle นะครับใส่เดี่ยวกับ Marc Márquez นี่แหละโอ้โหสุดมันเร้าใจเลยนะครับแล้วก็ไปเฉือนกันแค่โค้งสุดท้ายนะครับเบียดเข้าเส้นชัยชนะมาร์คไปแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นนะครับนี่ก็คือเป็นแมตช์ในใจแมตช์หนึ่งของคนรัก MotoGP นะครับอ้าวก็ให้กำลังใจรินส์นะครับขอให้กลับมาโดยเร็วนะครับก็ยังไง Honda ก็เฝ้ารออยู่แหละจะได้มาช่วยคลำนะครับมาช่วยแก้ไขปัญหาช่วยกันนะครับสำหรับนักแข่งที่เจ็บอยู่แต่จอห์นเมียยังไม่ทราบอาการนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมคิดว่าเมียเนี่ยอาการน่าจะไม่หนักหนาไม่รุนแรงเท่าสำหรับอาเล็กรินเนี่ยหนักสุดแล้วใน Honda ในตอนนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ